วัชพืชแห้งแล้วดอกฟันสิงโตพี่น้อง คันเห็นจั่งซี้อยู่ในสวนเด้อ ฮกฮก ต้องคอย คอย คอยตัดแบบนี้ ปิดมา ดอกฟันสิงโต เอาไปถิ่มหม่องอื่นเด้อบาดนี้ มันสิมันเหี่ยอยู่นำสนามหญ้าเฮา บัดนี้เกิดบัดนี้ ตัดกันไงง่องบัดทีนี้ ขึ้นหม่องใดมันสิได้เสียหญ้านะ พู้นน่ะ บางคนมาเป่าเล่นพะนะ งึดหลาย คันเป่าก็เป่าไปหม่องอื่น อย่าเป่าใส่สวนเจ้าของ เนี่ย เห็นบ่ ดอกมันน่ะ แห้งแล้ว ดอกฟันสิงโตเหลืองๆ นั่น เบิ่งดู มันจักเมล็ดพันธุ์มัน มันหลายคักขนาดเด้นี่ เหี่ยลงนี่ใส่ดินนี่ โอ้ย ขึ้นฮึบๆ พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ เด็กน้อยละมักมาเป่าเล่น เป็นของเล่นไปเลยเด็กน้อย บ่จักหยัง เดนมาร์กก็เป่าเล่นคือกันเด็กน้อย ผู้ใหญ่คือกัน มักม่วนเป่าเล่น เป่าไปทางอื่นก็ไคแหน่ล่ะ พู้นน่ะ แต่ลมก็พอแฮงแล้วพัด ไปหั้นไปนี่ทั่วประเทศ เหลืองคับประเทศ นั่น เดี๋ยวเอาไปถิ่มเข้าป่าทางใดก่อน เออ เอา ส่ำนี้เนาะ